ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นถุงยางอนามัย ฝันเห็นถุงยางอนามัย เลขนำโชค สองแปด สองแปด ฝันเห็นถุงยางอนามัย ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ จะมีเพศตรงข้ามที่เจ้าชู้ เป็นคนที่การศึกษาดี มารักมาชอบ ให้ระวังจะถูกเจาะไข่แดง ให้ระวังจะถูกเพศตรงข้าม หลอกฟัน ช่วงนี้มีเพศตรงข้ามนะ มาแอบรักแอบชอบท่าน เป็นคนที่มีการศึกษาดี แต่เป็นคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง เป็นคนสปอร์ต หากท่านเป็นผู้ชายเนี่ย จะเจอผู้หญิงอายุมากกว่า มาตามจีบ มาตามตื้อ มาขอความรัก หลังจากนี้จะมีเพศตรงข้าม มาขอความรักจากท่าน คุณควรระมัดระวังตัวให้ดี เพราะอาจจะเดือดร้อนได้